สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตียวสิพามากินบกปลาแดกเด้อจ้ากินไปแล้วรอบนึงว่าหันวิดีโอมันเฮ็ดบ่ได้แม่จ้าอยู่ซื่อมันก็หายไปข้าวเหนียว หุงคือเก่าล่ะยายเตียว อันหมู่เพิ่นน่ะจนว่าอิ่มไปแล้วเหลือแต่ยายเตียวคุมเฮ็ดอันวิดีโออยู่ เนื้อก็มาจ้ามาแซ่บๆกับยายเตียว นี่ล่ะย่างนี่ล่ะ ว่าจะมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอัน นี่แม่จ้า ปลาแดกปลาปลาร้าย่างแม่จ้า เห็นบ่จ้าโอ้ยแดดแห้งแท้ว่า แดดยามแลงแห้งๆจ้านี่ ที่ยายเพิ่นให้มาล่ะจ้ายายเตียวสิบกแล้วหยังแล้วยายเตียวสิมากินให้เบิ่ง มาจ้าแซ่บๆกับยายเตียว อืมเซ็ดมือนี่ล่ะ <laughs> แดดแห้งจ้าแดดแห้งแดดแห้ง วันอวยก่อน แดดเหลี่ยมตาแม่จ้า สิหันไปจังใดดี แต่เยตสู้แลน
Mhm.
ว่าคันเยอะละแดด
Ja, jag vet inte.
Det här eller? Så, ja. แดดแห้งจ้าแดดแห้งโอ้ย แดดแห้งหลาย เห็นมาจ้าบกปลาร้า ผักก็คือเก่านั่นล่ะอันนี้ก็เนื้อย่างมา สิพามากินบกปลาร้าบกปลาร้ามาทางนี้ยายเตียวบกใส่อันเคียงผักอันนี้หลายๆสิมันสิบ่มีกิน ฝรั่ง กินอิ่มหมดแล้วฝรั่งยายเตียวสิอัน ซี่โครงย่างจ้ะ ซี่โครงย่างไว้ทางนี้ ย่างเนื้อ จนสิเย็นเบิดแล้ว ข้าเฮ็ดตั้งแต่อัน วิดีโอกินอิ่มไปแล้วได้เที่ยนึง มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ข้าวเหนียวสิกิน จักหน่อยนึงให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ากินไปรอบนึงแล้ว มาจ้าแซ่บๆกับยายเตียวรอบสอง <laughs> รอบสองจ้า บ่ดีใจแม่ที่แรกแม่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วเบิ่งบ่ได้ บกปลาร้า
åttio gånger femtio.
อืม
Det måste vi kolla.
พ่อใหญ่จนอิ่มเหรอ ลูกชายเพิ่นก็อิ่มจะว่าไปอ่ะ แต่ว่า มันอันนี้แหมจ้ะมันเต็มแหม ต้องไปลบออก ต้องไปลบออกจังค่อยมาอัดใหม่ แดดดีดีมื้อนี้ ย่างแล้วก็เลยมานั่งกินข้างนอกกัน กินให้เบิ่งมาหลายเด้อจ้ะสิพาย่าง เบิ่งยายแต๋วเอาอัน กินไปแล้วเที่ยนึงแล้ว และอยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง บกปลาร้า เนี่ยก็ เนี่ยพาย่างไปเบิ่งอัน ยายแต๋วปลูกไอ้ ขุดต้นมะกรูดมาแม่จ้ะก็มาปลูกไว้อยู่บ้าน มาจ้ะ ก็แสบยายแต๋วเสียหัวอย่างคักเลย <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ <laughs> ข้อยสิซอยเจ้าจั่งใดว่าซั่น <laughs> คุยปลาแดกจำปลาแดก <laughs> มาถ่ายรูปคน ถ่ายโลด บ่ต้องถ่ายยากเบิ่งนำข่อย YouTube ก็พอแล้ว ยายยายกินให้แล้วเด้อยายเนี่ย แซ่บอยู่จ้ะ แต่ก็อยากเค็มแหน่อยู่ เอาปลาร้ามันนี่เนาะ อืม อืม คลิปกินก็สิเอาไว้แค่นี้แหละจ้ะสิพาย่างเบิ่งที่วัดไปปลูกผักไว้ ปลูกนี่ไว้ ว่ามันเป็นจั่งใด น่าจะ ยายเตียวสิพายางเบิง เพราะว่ากินเที่ยนึงแล้วมัน Kan du ta upp mat där med den? Jag går rulla med hem lite. Jag inte äta så mycket, jag mätt nu.
Mhm.
Jag redan äta förut. Tack, tack. ยายเตียวสิพาเบิงจ้ะ พายางเบิงอันรอบบ้าน เพราะว่าได้กินแล้วเที่ยนึงแล้วมันอิ่มเสียเส้นน้ำมัน เบิงสลัดจ้ะ สลัดยายเตียวปลูกสลัดไว้ ไปจ้ะ หว่านสลัดไว้ อัน เนี่ยหว่านสลัดไว้เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้แม่จ้ะ ดอกไอ้ เขาเอิ้นอีหยังว่าดอกไอ้ ตาบลีบอกอีหยังแม่จ้ะงาม <laughs> ยายเตียวสิพายางเบิ่งจ้ะ ทางบ้าน ปลูกดอกไม้ไว้ ปลูกอันปลูกดอกดาวเรืองแม่จ้ะ ไว้ถวายพระ งามบ่จ้ะปลูกดอกดาวเรืองไว้ถวายพระ กำลังปลูกมานี่ล่ะจ้ะนี่ อันนี้ปลูกไว้แต่หลายมื้อแล้วนี่ นี่ก็ว่านอัน อันนี้ก็ว่านดอกดาวเรืองเด้อจ้ะ นั่นก็ไอ้ ดอกกุหลาบ อ้าวท่านดอกนะจ้ะ ทางออกไปบ้านทางนี้ งามบ่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ดอกยายเตียวกับอันนี้ไปสละเห็นบ่บุนี่ แดดแห้งโพดจ้ะ แดดแห้ง รถเก่าๆพะไง โอ้ยยางโยกเยกโยกเยกอยู่เนาะจ้ะ รถเก่าพะไง ดอกแอปเปิลมึงดอกแอปเปิลจ้ะ ดอกแอปเปิลก็หลายหลาย ดอกแอปเปิลหลายอยู่จ้ะ อันนี้ดอกแพรล่อนเด้อจ้ะนี่ดอกแพรล่อนจ้ะดอกแพรล่อน เห็นบ่จ้ะดอกไม้ดอกแพรล่อนมันกำลังเป็นดอก เต็มอยู่ นี่จ้ะ ยายเตียวเอาอัน ผักไอ้นั่นแม่ผักกระเทียมขุดผักกระเทียมมาปลูก อันนี้ก็คืออัน ที่ขุดมาปลูกละจ้ะ เป็น ผักกูดแม่จ้ะ ว่าจ้ะ ปลูกผักกูด พามาเบิงผักกูดขุดมามาปลูกไว้ อ่า ดอกไม้ ดอกนี่งามคักไอ้ดอกแพรร่อนแม่จ้ะงามคักจ้ะ งามมาจ้ะ เนี่ยก็ดอกแอปเปิล จ้ะนั่นก็ไปแล้ว ฮอดนี่แล้วพ่อใหญ่ไปฮอดไสแล้วบ่ อืม อ๋อ har du tvättat det?
Mm.
อือฮึ เบิ่งพ่อใหญ่ตากผ้าเองเด้อจ้า ซักเองตากเอง เฮ้ยเฮ้ย
Nej.
<laughs> จบคลิปอันบกปลาแดกกินอัน เนื้อย่างมื้อนี้ ไว้แค่นี้เนาะจ้า บกปลาแดก ยายเตียวบกปลาแดก จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แน่เด้อจ้ายายเตียวเสียหัว อัดคลิปก่อนดอกไปบ่ได้เลยขาวไปเบิดเลย อืม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะจ้าจ้าสวัสดีจ้า